สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Hyundai Elite นะครับ ตัวนี้ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเลยนะครับ ลูกค้าเลือกจอตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จอบอร์ดใหม่ 7870 นะครับ ตัวนี้แรม 12 ROM 256 นะครับ เร็วแรงที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกับระบบกล้องรอบคัน 360 นะครับจอ 2K นะครับ แล้วก็ภาพ 1080p คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับ control อะไรใช้ได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ระบบเสียง DTS นะครับ ตัวนี้ระบบเสียง DTS ปรับแต่งเสียงด้วยระบบ DSP นะครับเนี่ยครับ ระบบเสียง DTS นะครับ ปรับแต่งด้วยระบบเสียง DSP นะครับ ใส่ซิมได้อยู่แล้วครับ จอตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับ ท็อปสุดในตลาดแล้วนะครับ ก็รวดเร็วทุกแอป
So much rage.
คมชัดแบบนี้เลยนะครับ สนใจสินค้านะครับ ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ